เอาละครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกัน มีเอกสารชิ้นหนึ่งที่เอ่อน่าทึ่งมากครับ เป็นงานวิจัยเรื่องทฤษฎีใหม่เลย ชื่อว่าแบบจำลอง L หรือ L-Model
ใช่ค่ะ
แล้วภารกิจของเราก็คือต้องสกัดแก่นของมันออกมาให้ได้
เพราะว่ามันเป็นแนวคิดที่ใหญ่มาก
ใหญ่ขนาดที่เขาอ้างว่าเป็นทฤษฎีสรรพสิ่งเลยนะครับ
ค่ะ เชื่อมตั้งแต่ควอนตัมไปถึงชีววิทยาเลย
ครับ แล้วจุดที่น่าสนใจที่สุดที่ paper นี้นำเสนอนี่คืออะไรครับ
จุดที่ท้าทายที่สุดเลยนะคะ คือมันพยายามจะอธิบายแรงโน้มถ่วง และการทำงานของจักรวาล โดยที่ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้สสารมืด
ไม่ต้องใช้สสารมืดหรือ dark matter เลยค่ะ
โห ซึ่งอันนี้มันสวนทางกับกับความเข้าใจหลักตอนนี้เลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ แบบเต็มๆเลย
แล้วแล้วแบบจำลองนี้มันเริ่มจากตรงไหนครับ พื้นฐานของมันคืออะไร
ค่ะ คือทฤษฎีนี้บอกว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากสิ่งที่เรียกว่าสนาม L หรือ L field ที่อยู่รอบๆ อนุภาคมีประจุ อย่างเช่นโปรตอนกับอิเล็กตรอน
สนาม L
L ของอนุภาคชนิดเดียวกัน อย่างโปรตอนกับโปรตอนเนี่ยกลับดึงดูดกัน
อ๋อ
ส่วนสนามของโปรตอนกับอิเล็กตรอนถึงจะผลักกัน
แปลว่านี่คือสิ่งที่ทำให้ใจกลางอะตอมมันมันเกาะกันอยู่ได้
ใช่เลยค่ะ ความสมดุลตรงนี้แหละ
เดี๋ยวนะครับ ถ้าแรงในระดับอะตอมมันสมดุลกันแบบนั้น แล้วแรงโน้มถ่วงที่เราทุกคนรู้สึกกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันโผล่มาจากไหนล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คำตอบตามแบบจำลองนี้ก็คือ เพราะว่าโปรตอนมันมีมวลมากกว่าอิเล็กตรอนเยอะมากเป็นพันเท่าเลย
ครับ
อิทธิพลของสนาม L ที่ดึงดูดกันของโปรตอนเนี่ย มันเลยมีพลังมากกว่า แล้วก็แผ่ไปได้ไกลกว่าแรงผลักเล็ก ๆ ของอิเล็กตรอน
อ๋อ พอเป็นสเกลใหญ่ ๆ อย่างดาวเคราะห์หรือกาแล็กซี่
ใช่ค่ะ แรงผลักเล็ก ๆ น้อย ๆ มันก็ถูกหักล้างกันไปหมด เหลือแต่แรงดึงดูดสุทธิ
ที่เราเรียกว่าแรงโน้มถ่วง
นั่นแหละค่ะ การจำลองในรายงานก็ชี้ว่าแค่นี้ก็พอแล้วที่จะอธิบายการหมุนของกาแล็กซีได้
โดยไม่ต้องมีสสารมืดมาช่วยเลย
ค่ะ
น่าสนใจมาก แต่ถ้ามันอธิบายแรงโน้มถ่วงได้จริง แล้วมันจะรับมือกับสภาวะสุดขั้วอย่างใจกลางหลุมดำได้ไหมครับ เพราะตรงนั้นคือจุดที่ทฤษฎีปัจจุบันไปต่อไม่ได้เลย
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมของแบบจำลองนี้เลย คือเขาแก้ปัญหาการหารด้วยศูนย์ โดยคณิตศาสตร์แบบใหม่ที่เรียกว่าเลขว่างเปล่าหรือ Nullity
Nullity
ค่ะ สัญลักษณ์คือตัวไฟซึ่งนิยามว่ามันคือผลลัพธ์ของศูนย์หารด้วยศูนย์
ศูนย์หารศูนย์
แต่แต่ nullity ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไม่มีค่านะคะ
ครับ
แต่มันหมายถึงสภาวะที่ไม่มีข้อมูลหรือ no information
อ๋อ เข้าใจแล้ว หมายความว่าปกติคอมพิวเตอร์เจอสมการหารด้วยศูนย์ก็จะ error ไปเลย
ใช่
แต่พอมีค่า nullity นี้ มันเหมือนกับว่าคอมพิวเตอร์รู้ว่าตรงจุดนั้นยังไม่มีข้อมูล แล้วก็คำนวณต่อไปได้ อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันทำให้แบบจำลองสามารถวิ่งผ่านจุดเอกภาวะในหลุมดำไปได้โดยไม่ล่ม
โอเค ตรงนี้ต้องขอเบรกก่อนเลยครับ คือจากเรื่องจักรวาลเรื่องหลุมดำจู่ๆในรายงานนี้ก็กระโดดข้ามมาที่เรื่องชีววิทยาเฉยเลย
ใช่ค่ะ
มันมันไปเชื่อมกันได้ยังไงครับเนี่ย
มันฟังดูแปลกแต่แนวคิดหลักของเขาคือ วงจรชีวิตสากล
Universal Circuit of Life
ค่ะ เขามองว่าสิ่งมีชีวิตก็คือระบบควบคุมควอนตัมรูปแบบหนึ่งที่ทำงานภายใต้กฎของสนาม L เหมือนกัน
โห
แล้วเขาก็ยกตัวอย่างที่เอ่อจับต้องได้มากเลยนะคะ คือการจำลองการใช้ผง พี ดี โอ
พี ดี โอ ที่ใช้ในวงการเสริมความงามน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะ ที่ใช้กระตุ้นคอลลาเจน
แล้วมันทำงานยังไงในแบบจำลองนี้ครับ
การจำลองแสดงให้เห็นว่าผง พี ดี โอ เนี่ยมีโครงสร้างโมเลกุลที่ยืดหยุ่นมาก มันสามารถสั่นพ้องหรือก็คือสั่นสะเทือนในจังหวะเดียวกับสนาม L ในเนื้อเยื่อของร่างกายได้ดีมาก
การสั่นพ้อง
ค่ะ ซึ่งการสั่นพ้องนี่แหละ ที่เป็นเหมือนสัญญาณไปกระตุ้นเซลล์ให้สร้างคอลลาเจน
อ๋อ แล้ววัสดุอื่นล่ะครับ
ในทางกลับกันวัสดุอื่นที่แข็งกว่า อย่าง พี แอล แอล เอ เนี่ย มันกลับสร้างสิ่งที่เรียกว่าแรงต้านในสนาม L
ครับ
ทำให้ประสิทธิภาพมันด้อยกว่า แล้วก็อาจจะเกิดการอักเสบได้ง่ายกว่าด้วย
โห นี่คือการเชื่อมฟิสิกส์พื้นฐานเข้ากับการฟื้นฟูเซลล์โดยตรงเลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ
งั้นสรุปแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไรครับ เรากำลังดูแบบจำลองที่บอกว่าแรงที่ควบคุมกาแล็กซี่ กับแรงที่กระตุ้นเซลล์ผิวหนังของเรา อาจจะมาจากรากฐานเดียวกันคือสนาม L งั้นเหรอครับ
ถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นก็คืออย่างนั้นเลยค่ะ มันคือแนวคิดที่ว่าจักรวาลกับสิ่งมีชีวิตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวงจรพลังงานและข้อมูลเดียวกันที่เชื่อมถึงกันหมด
ครับ
แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดมากๆไว้ให้เราด้วย
คำถามอะไรครับ
คือรายงานเสนอว่าความว่างเปล่าหรือ nullity ที่เราคุยกันไป มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม
ครับ
แต่เป็นผลจากการที่จักรวาลเลือกที่จะประมวลผลข้อมูลที่สำคัญ แล้วก็ทิ้งข้อมูลที่ไม่จำเป็นไปสู่สภาวะ ไม่มีข้อมูล
เลือก
ใช่ค่ะคำถามก็คือ หากความว่างเปล่าเป็นผลลัพธ์ของการเลือก นั่นหมายความว่าอาจจะมีเจตจำนงบางอย่าง แฝงอยู่ในโครงสร้างพื้นฐานของจักรวาลหรือไม่